สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบกล้องถ่ายวิดีโอ Full HD นะครับ ยี่ห้อ Panasonic รุ่น HV ขออภัยครับรุ่น HC-V360 นะครับนี่ครับ Panasonic นะครับ Full HD แล้วก็รุ่นนะครับ HC-V360 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องวิดีโอถ่ายวิดีโอในระดับ Full HD เลยนะครับ Full HD ก็คือ 1920 คูณ 1080p นะครับ ตรงนี้เป็นช่องชาร์จแบตนะครับสำหรับชาร์จแบต อันนี้ก็เปิดเลนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดออกมาดูนะครับ ตรงนี้เสียบสาย USB ของเขาได้ตรงนี้นะครับ สาย Data นะครับ อันนี้เป็น HDMI อันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่อง อันนี้ถอดแบตเตอรี่ ช่องเสียบสัญญาณ AV ออกทีวีนะครับ อันนี้กดชมวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องเสียบชาร์จแบตนะครับ มันปกติมันจะปิดไว้แบบนี้นะครับ ปิดไว้ ตรงนี้เป็นช่องเปิดปิดเลนนะครับ อันนี้ปิดเลนอันนี้นะครับ เลื่อนลงมาก็เปิดเลนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดแช่ไว้นะครับ ตรงนี้นี่ครับ ก็จะติดขึ้นมานะครับ แบบนี้ติดแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ record นะครับ เดี๋ยวผมจะ record เลยนะครับ record แล้วก็จะถ่ายซูมมาให้ทุกท่านดูเลย record แล้วก็พร้อมซูมเลยนะครับ คุณผู้ชมจะนวลแล้วครับ จะเห็นนกนะครับ2ตัว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอตั้งขาตั้งดีๆก่อนนี่ครับ คุณผู้ชมจะเห็นนกอยู่ตรงนี้นะครับ2ตัวน่าจะเป็นนกเขาละครับนี่ครับ2ตัวนะครับ2ตัวอยู่ในนี้เลยนะครับ นี่ผม record ไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะซูมเอาออกไป คุณผู้ชมดูนะครับว่าซูมได้ไกลแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับมาซูมมาให้ดูใหม่ครับ ซูมมาไกลๆโน่นเห็นนกเลยครับคุณผู้ชมครับโน่นละครับ เห็นนกอยู่2ตัวนะครับ ตรงนี้ ซูมมาให้เห็นเลยนะครับไกลๆแบบนี้นะครับนี่ครับนก2ตัว คุณผู้ชมก็ดูนะครับว่ามันสามารถซูมได้เยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไม่ซูมคุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าเราไม่ซูม มองด้วยตาเปล่ายังแทบจะไม่เห็นนะครับลิบลับเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ มีรถวิ่งผ่านมาครับคุณผู้ชม มันไปแล้วครับรถเดี๋ยวซูมมาให้ดูใหม่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับซูมมา 90x นะครับ 90x S 90x ของ Optical Zoom นะครับ เดี๋ยวผม ปรับดีๆก่อนนะครับมัน ไม่ตรงกลางนะครับ นี่ครับเห็นนกนะครับ2ตัว ซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับซูมได้ ไกลจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยซูมมาได้เยอะจริงๆครับ 90x นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะซูมเอาออกไปให้ทุกท่านดูนะครับว่ามันซูมได้ไกลแค่ไหน โอ้โหคุณผู้ชมก็ดูนะครับเอาละครับผมจะ stop สำหรับกล้องที่ record นะครับแล้วมาดูภาพรวมกัน ภาพรวมเครื่องตัวเครื่องก็สวยงามนะครับนี่มีช่องเสียบ USB แล้วก็ช่องต่อ HDMI ออกทีวีอันนี้ช่องต่อ AV เหลืองแดงขาวออกทีวีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เวลาที่เราถ่ายคลิปแล้วเราดูภาพนะครับอย่างเช่นเมื่อสักครู่ก็กดดูนะครับ มันก็จะเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยนี่ครับ นี่ครับที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมตั้งค่าในโหมด1080เป็น MP4 นะครับ นี่ครับนี่ครับถ้าไม่ดูก็จะปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องไว้นะครับ นี่ครับอันนี้ ช่องเสียบ USB แล้วก็ HDMI ออกทีวีอันนี้เปิดปิดเครื่องนะครับอันนี้ ดูภาพนะครับดูภาพดูคลิปอันนี้ AV ต่อออกทีวีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มซูมนะครับอันนี้ก็กดถ่ายภาพนิ่งนะครับ ตรงนี้เลื่อนออกไปก็เป็นที่ชาร์จแบตนะครับเสียบรูชาร์จแบต อันนี้เป็นปุ่ม record นะครับก็คือถ่ายอัดคลิปนั่นเองอันนี้เปิดปิดเลนนะครับ เปิดปิดเลนเดี๋ยวมาดูภาพรวม ทางด้านหน้านะครับก็สภาพเครื่องนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ Panasonic กล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ เป็น Panasonic Full HD HV HCV 360นะครับนั่นก็คือชื่อรุ่นนะครับก็ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องก็ยังคง สวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับถ่ายซูมได้เยอะมากสำหรับคนที่ชอบดูนกนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวลืมบอกราคานะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ Full HD นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ นี่ครับซูมนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกต จาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็จะถ่ายซูมมาให้ทุกท่านดูเลย record แล้วก็พร้อมซูมเลยนะครับ คุณผู้ชมจะนวลแล้วครับจะเห็นนกนะครับ2ตัว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอตั้งขาตั้งดีๆก่อนนี่ครับ คุณผู้ชมจะเห็นนกอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวน่าจะเป็นนกเขาละครับนี่ครับ สองตัวนะครับสองตัวอยู่ในนี้เลยนะครับ นี่ผม record ไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะซูมเอาออกไป คุณผู้ชมดูนะครับว่าซูมได้ไกลแค่ไหนนะครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับอ่ะมาซูมมาให้ดูใหม่ครับ ซูมมาไกลๆโน่นเห็นนกเลยครับคุณผู้ชมครับโน่นแหละครับ เห็นนกอยู่สองตัวนะครับ ตรงนี้ ซูมมาให้เห็นเลยนะครับ ไกลๆแบบนี้นะครับ นี่ครับนกสองตัว คุณผู้ชมก็ดูนะครับว่ามันสามารถซูมได้เยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไม่ซูมคุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าเราไม่ซูม มองด้วยตาเปล่ายังแทบจะไม่เห็นนะครับลิบลับเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ มีรถวิ่งผ่านมาครับคุณผู้ชม มันไปแล้วครับรถเดี๋ยวซูมมาให้ดูใหม่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับซูมมา 90x นะครับ 90x S 90x ของ Optical Zoom นะครับ เดี๋ยวผม ปรับดีๆก่อนนะครับ มันไม่ตรงกลางนะครับ นี่ครับเห็นนกนะครับสองตัว ซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ ซูมได้ ไกลจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลย ซูมมาได้เยอะจริง ๆ ครับ 90x นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะซูมเอาออกไปให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ามันซูมได้ไกลแค่ไหน โอ้โห คุณผู้ชมก็ดูนะครับเอาละครับ ผมจะ